เอ้าไปไหนอะเด เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เออ
ลุกขึ้นมา
เฮ้ยบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยชุดเปื้อนหมดแล้วน่ะ
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ดิชุดเปื้อนหมดเลยนะโอ้ยไปทำนั่นน่ะ
นี่ไปกราบยามทำไม
โอ้ต้องกราบดิ
โอ้ไม่ระวังเลยนะ
ยามเนี่ยต้องกราบเลยแหละ
เฮ้ยเด ทำอะไรเนี่ย
เอามิก โอ้
โอ้อ่านหนังสือ
ทำวิจัยอยู่นี่โอ้โห
แล้วเมื่อวานไปเที่ยวด้วยกันนะ
เยอะมาก ไม่ไหวเลยปั่นงานทั้งคืน
โอ้ เรียนอยู่นั่นไหนเครียดจะตาย
โอ้
มาดีพักก่อนพักก่อนเข้าเกมเข้าเกมเร็ว
โหมิก งานก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ตั้งใจเรียนไม่สงสารพ่อแม่บ้างเหรอ
ๆโอ้ยจะจริงจังอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เรียนเรียนหลบๆเดี๋ยวก็จบไปเองอะ มามามาเร็วๆ เออเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวขอลอกกันนะ
เฮ้ยเอางานขึ้นมาทำเร็ว
โอ้เดี๋ยวขอลอกต่อที่ทำให้เร็วๆจบตอนนี้กันตาเดียวตาเดียว
ตลกแล้วเนี่ย จะสอบไหวปะเนี่ย
โอ้ยสบายสบายแล้วมีเพื่อนดีก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเพิ่งรีบส่งนะ ถ่ายรูปให้ด้วย อืม อืม เดือดเดือดเดือด โอ้ยเดือดจริงๆเว้ย อืมเอาดีแล้วคืนนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนมั้ยเนี่ยไอ้อันมันชวนอ่ะไปไหมร้านเดิม
โอ้มิกไม่ว่างว่ะ
เอ้า
อ่านหนังสือมันใกล้จะ final แล้วนะไม่อ่านหนังสือบ้างเหรอ
เฮ้ยนี่ปีสุดท้ายนะปีสี่แล้วนะ
นี่มันจะ final แล้ว
โอ้ใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยว่ะ
ต้องแบ่งเวลาไปอ่านแต่ละวิชาไง
เอออ่านเผื่อด้วยแล้วกันไม่ไปใช่ไหม
มีตั้ง7ตัวถ้าไปเที่ยวจะเอาเวลาไหนมาอ่านนะ
เอออยู่คนเดียวไปแล้วกันตั้งใจเรียนนะ ไปละไปละเที่ยวดีกว่า
เจอกัน
เจอกันเจอกัน เอ๊ะ
เอามิก
เฮ้ย โห โหยินดีด้วยเพื่อน
ขอบใจมาก
หล่อเชียววันเนี้ย
โอ้ธรรมดานะ
ยินดีด้วยนะ
เออ
เฮ้ยรู้งี้ตั้งใจเรียนดีกว่าได้จบพร้อมกันเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เสียดายอ่ะ เฮ้ยแต่ก็
อีกแค่ปีเดียวเอง
ช่วยด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวไปฉลองกันดีกว่าปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่า
เต็มที่เลย อะไร
พาไปที่ที่หนึ่งดิ
ไปไหนกัน
เออตามมาเถอะ
ฮะ ทำอะไรอ่ะ เอ้าไปไหนอะเด เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
เฮ้ยบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยชุดเปื้อนหมดแล้วน่ะอายเพื่อนดิ
แล้วทำอะไรเนี่ย
โอ้ดิชุดเปื้อนหมดเลยนะโอ้ยไปทำนั่นน่ะ
เอ๊ะไปกราบยามทำไม
โอ้
ฮะ
ต้องกราบดิ
โอ้ไม่ระวังเลยนะ
ยามเนี่ยต้องกราบเลยแหละ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็
มีใครอยู่ไหมเนี่ย นี่อยู่บ้านไหมเนี่ย ฮะ ฉันมาเก็บค่าเช่า
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
เมื่อไหร่จะจ่ายค่าเช่าสักที
คือผมขอเวลาสัก2-3 วันนะครับเจ๊
2-3 วันได้ยังไง ฮะ
คือเงินผมยังไม่ออกเลยครับ
นี่ฉันก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะ รีบหามาจ่ายค่าเช่าฉันเลยนะ
ครับเจ๊ครับ
ถ้าไม่หามาแล้วก็ฉันจะให้คนอื่นมาอยู่แทนแล้วก็เก็บของกลับบ้านนอกไปเลย
ครับครับ ขอบคุณครับเจ๊ครับ ไม่เป็นไรนะเด
ครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ พ่อครับช่วยสอนการบ้านผมหน่อยครับ400หาร50ได้เท่าไหร่ครับ
พ่อไม่รู้อ่ะลูก พ่อไม่ได้เรียนนะพ่อตอบลูกไม่ได้นะ พ่อขอโทษนะลูก เออโทษครับผมหญิงครับตรงนี้จอดไม่ได้นะครับ
โอ้ฉันรีบแป๊บเดียวฉันจอดแป๊บเดียวฉันมา
ขอโทษครับจอดไม่ได้จริงๆครับมันอันตรายครับ
ฉันรีบมากแป๊บเดียวฉันมาฉันไปธุระแป๊บเดียวนะ
เออ มันเป็นสามแยกครับผมว่าคุณผู้หญิงย้ายไปจอดตรงนู้นดีกว่านะครับ
นี่เธออะไรนักหนาฮะเป็นแค่ยามกระจอกแบบเนี้ยฮะมาว่าอะไรฉันฮะ
โทษครับมันจอดไม่ได้จริงๆนะครับช่วยย้าย
รำคาญจริงๆเลยอะไรของเธอนักหนาเนี่ย ไม่จอดก็ได้ อ๋อเป็นอะไรไม่พอ จอดนี่
อะไรลูกอะไร ไปเถอะลูก
พ่อเจ็บไหม
ไม่เป็นไรหรอกลูกมันเป็นหน้าที่ของพ่อต้องดูแลความสงบในหมู่บ้านตรงไหนมันไม่ดีพ่อก็ต้องตักเตือนเขา
แล้วพ่อเลิกเป็นยามได้ไหม
พ่อจะเลิกเป็นก็ได้นะ ตอนที่เดย์เรียนจบ เดย์มีงานทำแล้วนะ ไปลูกกลับบ้านนะครับ
อ๋อ พ่อสวัสดีครับ
อ๋อหวัดดีหวัดดีลูกหวัดดี
อ๋อนี่พ่อดีใช่ไหม เรารู้ละทำไมเดย์ถึงตั้งใจเรียน
อืม
โอ้โหลูกหล่อเชียวนะ หล่อเหมือนพ่อตอนเป็นหนุ่มๆเลยลูกเอ้ย
ธรรมดานะพ่อ พ่อ ถึงเวลาที่พ่อต้องทำตามสัญญาแล้วนะ ต่อจากเนี้ย เป็นหน้าที่ผมเองที่ต้องดูแลพ่อ
ขอบใจมากลูก
ไม่เป็นไรพ่อ